สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay วันนี้เพจจะมารีวิวชุดของ Ahri นะคะ เป็น Ahri โหมดจากเกม League of Legends นั่นเอง จะบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะน่าสบและสมกรุณาอย่าโฟกัสหน้าอีฉันนะคะ โอเคค่ะ ก็ในวันนี้เนี่ยด้วยความที่เพอ่ะเป็นคนที่ติ่ง Ahri มากๆเลย คือเพเป็นคนชอบตัวละคร Ahri ที่สุดเนี่ยแหละใน League of Legends คือวันนี้ที่เราจะเอามารีวิวนะคะ เป็นงานชุด Ahri นะคะ จากร้านโวนั่นเองนะคะ หรือร้าน Uwowo นะคะ อันนี้เพไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเรียกยังไง แต่เพขอเรียกว่าร้านโวก็แล้วกันนะในเทปนี้ ส่วนแรกเลยขอมารีวิวในส่วนของกระโปรงกันก่อน งานร้านโวถือว่าเป็นงานที่ดีมาก อันนี้เป็นชุดน้องข้าวนะคะ ไม่ใช่ชุดเจเอกนะคะ แต่ว่าขอมารีวิวค่ะ <laughs> คือเวลาเรารีวิวอ่ะเราอยากจะรีวิวอะไรก็ได้ที่สามารถให้คนที่สามารถแบบดูรีวิวเราแล้วไปซื้อตามได้และเป็นประโยชน์แก่คนที่มาดูรีวิวเรามากที่สุดนะคะ ตัวของกระโปรงเนี่ยเห็นปะมีความแบบอ๋อผ้าแก้วนะคะ กระโปรงจะเป็นผ้าแก้วนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นผ้าแบบลื่นๆมันๆนิดนึงนะคะ คือแบบเขาจะเย็บชั้นเดียวนะคะ สังเกตเห็นปะคือที่ต้องเอาออกมารีวิวก่อนเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างที่จะดูเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าแบบผ้าลื่นๆอ่ะคล้ายๆแบบเป็นผ้าเป็นพลาสติกนะคะ เย็บเข้าไปติดกันแบบนี้ แต่ว่าไม่มีซับในอะไรนะ เป็นแค่ชั้นเดียวไปเลยนะคะ ส่วนตัวกระโปรงไม่ต้องห่วงไปค่ะเป็นยางยืดนะจ๊ะ ต่อไปเป็นส่วนของชุดค่ะ ชุดนี้คือแบบทำทรงมาแบบว่าเป็นทรงชุด Ahri จริงๆอะตัวชุดเนี่ยนะคะ จะเป็นงานแบบเป็นงานเหมือนงานแบบผ้าแนวพลาสติกนิดนึงเห็นปะจะแบบว่าไม่ได้เป็นผ้าเย็บนะ จะเป็นแบบทรงพลาสติกนิดนึงอ่ะเป็นแบบว่า คล้ายๆแบบกระเป๋าหนังหรือวิตตองอะไรก็ว่ากันไปนะคะ สักรุ่นหนึ่งนะคะ ส่วนข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ทะเลเป็นยางยืดนะคะ ก็ใครที่ตัวใหญ่กว่านี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ M นะคะ เพก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพใส่ได้หรือเปล่า ข้างในเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นร้านที่ดีชอบทำสิ่งนี้มาให้เราค่ะ เห็นไหมเขาจะมีเป็นเหมือน ที่ดันทรงเพไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกันเป็นตัวดันทรงให้นะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าแบบโอ้ผ้าดูดีเลยนะคะ ผ้าแบบ ผ้าดีนะคะ มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวกากเพชรที่ติดมาให้ ซึ่งแบบกากเพชรก็ดูค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มีความแบบวิมวิบวับเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเพราะว่าเราซักไปหลายรอบแล้วก็หลุดเลยก็ได้นะคะ ส่วนตัวเสื้อเนี่ยก็จะเป็นผ้าเป็นตะข่ายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกไงเดี๋ยวพวกเมสพลาสติกปลอมนะคะ คอยติดเป็นตัวแบบวิงวิงอะตามทรงตามเสื้อนะคะ ข้างหลังก็มีแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้นะคะเป็นพลาสติกคล้ายๆพลาสติกแหละเป็นเนื้อผ้าแบบค่อนข้างพลาสติก แต่ว่าเป็นแนวแบบ แนวสีแบบเขาเรียกไงดีอะ เป็นแนวสีแบบสายรุ้งอะ <laughs> เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะสมัยเด็กๆอย่างนี้นะแต่มันมีชื่อเรียกแหละแต่เพจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกแบบไม่ใช่ตีนตุ๊กแกแบบโง่ๆเหมือนบ้านเรา เป็นตีนตุ๊กแกที่แบบค่อนข้างที่จะถนอมผ้านะคะ เอาไว้ใส่กับตัวนี้ เพขอเรียกตัวนี้ว่า น้องทุเรียนนะช่วงนี้คนไทยชอบกินทุเรียนแถมดราม่าเรื่องทุเรียนก็บ่อยมากนะคะ คือเอาไว้ติดกันนะคะ เห็นปะตัวนี้จะเป็น ตีนตุ๊กแกนะคะ แต่ว่าเห็นป่ะว่ามันขนมันจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่อะแต่มันจะติดได้นะคะ แบบนี้ แค่อย่างนี้ไปเลยนะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเข็มกลัดนะคะ ในการติด ตัวนี้เป็นแบบทรงแบบพลาสติกเลยอะแต่ว่ามีความแบบโฮโลแกรมมานึกออกแล้วเขาเรียกโฮโลแกรมมีความโฮโลแกรมนิดนึงในตัวนี้ก็เป็นพ็อปอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นแบบ feel แบบโฮโลแกรมเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นตัวติดข้างๆชุดนะคะเพไม่แน่ใจว่าติดตรงไหนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกำไลสักข้างหนึ่ง มีความแบบเม็ดพลาสติกปลอมใหญ่มากนะคะ ถือแบบดีนะ แล้วก็ตัวถุงมือนะคะ ถุงมือจะเป็นแบบว่าถุงมือยางยืดนะคะ แล้วก็จะมีตัวเม็ดพลาสติกปลอมแปะให้นะคะ ข้างในจะเป็นเย็บแบบ ข้างในจะเป็นงานเย็บนะคะ นี่คือส่วนของกางเกงค่ะกางเกงข้อเสียแล้วก็คือกางเกงผ้าหนัง ถ้าอยู่นานๆแล้วผ้าหนังมันอาจจะลอกหรือว่าอาจจะติดกันได้นะคะ อันนี้ต้องเก็บรักษาดีนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะไปซื้อนะคะกางเกงผ้าหนังก็ยืดได้นิดหน่อยค่ะ แต่อย่าไปยืดเยอะนะคะ เดี๋ยวผ้าหนังมันแตกนะคะ ก็เดี๋ยวมันแตกลายงานแล้วไม่สวยนะคะ นี่ประสบการณ์โดยส่วนตัวที่เคยเก็บผ้าหนังมานะ บางทีถ้าเก็บไปนานๆแล้วผ้าหนังอาจจะเกิดการแตกแล้วก็เกิดการเขาเรียกอะไรดีถ้าเรามาทับกันทับกันอย่างเงี้ย ความร้อนมันจะทำให้ผ้าหนังติดกันได้นะคะ และให้เปิดออกมาก็ขาดได้นะคะ ยอมรับว่าตัวเนี้ยที่มีปัญหาเลยจะมีแค่ตัวเดียวก็คือนี่ ตัวผ้าหนังนะคะ เพราะว่าตัวกางเกงผ้าหนังอะค่อนข้างที่จะดูแลรักษายากนิดนึงนะคะ ใครที่จะซื้อไปก็ต้องดูแลรักษามันนิดนึงนะ ต่อไปจะเป็นตัวเข็มขัดนะคะ เข็มขัดเฮจะเรียกว่าเข็มขัดก็แล้วกัน เข็มขัดก็จะเป็นแบบพ็อปติดไปเลยนะคะ ไม่ได้พ็อปแยกนะ แต่พ็อปเพว่าน่าจะเป็นงานเย็บใช่ค่ะพ็อปเป็นงานเย็บเข้าไปนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันหลุดนะ แล้วก็จะมีลูกปัดที่ ตรงข้างๆนะคะห้อยให้เราอยู่แล้ว ลูกปัดก็ไม่ใช่ลูกปัดโง่ๆนะ เป็นลูกปัดแบบวิบวิบวับนิดก็ตรงนี้จะเป็นผ้าหนัง แต่ผ้าหนังอันนี้ค่อนข้างที่จะเกรดดีขึ้นมาหน่อยนะคะ รู้สึกดีมากกับมันนะคะ เอาล่ะ อันนี้ก็คือรีวิวโดยคร่าวๆนะคะเอาว่ามันอาจจะมีบางจุดที่เราอาจจะพลาดไป เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ชุดใส่วิกแล้วก็เอามารีวิวกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะคะ ขอมารีวิวความรู้สึกหลังจากที่ใส่กันนะ หลังจากที่เราได้แบบ complete look กันแล้วนะคะ ก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนชอบตัวละครนี้โดยส่วนตัวเราจะขอไม่ติเตียนอะไรมากมายนะคะ แต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่าชุดเนี้ยคือค่อนข้างที่จะใส่ยากนะคะ เนื่องจากว่าผ้ามันเป็นแบบนึกออกใช่ไหมมันเป็นผ้าแบบ โครงเป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะหมดแล้วเวลาแบบเราใส่เองคนเดียวใช่ไหมเราถ้าเราแบบว่าเรียกไงดีอะถ้าเราแบบว่าดึงไม่ดีอะมันอาจจะขาดเลยก็ได้นะ มีความร้อนมาก เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันเป็นแนวพลาสติกแทบทั้งผ้าเลย มันตัดออกแนวแบบคริสตัลนะคะ ซึ่งจะบอกว่า เวลาไปงานแนะนำว่าอย่าไปอยู่กลางแดดนะคะ ไม่งั้นสังเคราะห์แสงได้แน่ๆนะคะ ชุดนี้อย่าไปงานแล้วไปอยู่กลางแดดนะสังเคราะห์แสงจริงๆนะคะ ก็แบบว่าแค่ดูอะด้วยความที่แบบขออภัยนะห้องอาจจะรกนิดนึงด้วยความที่แบบเห็นปะตัวชุดอะมันมีความแบบวิงวิงวับวับมีความเป็นเพชรใช่ปะแล้วก็เขาว่าจะตัดแนวทำนองแบบว่าเนี่ยเห็นปะมันจะมีความนองแบบมีขึ้นทรงขึ้นทรงอะไรเงี้ยจริงๆนมไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ คือแบบนี่คือแดนทรงที่เขาทำมาล้วนๆเลย คือแบบดูแบบดูเป็นคนหุ่นดูดีขึ้นมาทันทีแต่ยอมรับว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นชุดแบบค่อนข้างจะตัดเข้า shape แต่ตัวเพเองอะเรียกว่าไงดีเพเป็นคนตัวเล็กกว่า shape อะเห็นปะนี่คือ shape เพจริงๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่มันค่อนข้างที่จะหลวมหน่อยเพราะเพสั่งเป็นใส่ไซส์ M มานะคะ แต่ตัวเนี้ยอันนี้ก็คือต้องไปติดเองอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเลยก็คือรู้สึกว่าตัวเนี้ยทำไมเขาถึงไม่เย็บติดกันวะ เขาให้เรามาใส่แยกนะคะ ซึ่งแบบแอบรู้สึกแบบว่ามันหลวมๆแล้วมันดูยุบๆนิดนึงนะคะ ตัวถุงมืออันนี้จะไม่ขอติดขัดถือว่าดีเลยนะคะ แต่ตรงปลอกคอไม่แบบความรู้สึกแบบว่าตรงปลอกคออะเห็นปะค่อนข้างที่จะมีพื้นที่เหลือเยอะขออภัยที่อาจจะไร้ปุ่มนะคะ คือปลอกคออะข้อเสียเลยก็คือหรือเรียกว่าสร้อยคอดีกว่าแต่เพจะเรียกปลอกคอเพราะมันค้ำคอเพอยู่นะคะ คือตรงตัวปลอกคอเนี่ยเพยอมรับว่าตัวของตัว ของ3 2 1ตัวของตัวติดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นอะแล้วพอติดเองอะถ้าเป็นคนคอเล็กๆแบบเพอะติดแล้วมันจะหลวมอะถ้าดูแบบเต็มตัวก็จะดูน่าเกลียดอันนี้เพอุตส่าห์ซ่อนไว้นะเพราะเวลาแบบปกปิดอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบดูไม่แย่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า เป็นคนที่แบบคอใหญ่อันนี้ไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเพเป็นคนคอเล็กอะพอใส่อย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันดูหลวมไปอะอยากให้แบบว่าตัวปลอกคอมันกระชับกว่านี้นิดนึงส่วนสำหรับตัวเสื้ออันนี้ขอไม่ติแบบตัวเสื้อถือว่าดีมากนะคะเอาละค่ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาชมรีวิวนะคะสำหรับชุดเนี้ยเพขอให้8 เต็ม 10ก็แล้วกันนะคะ ด้านความสะดวกสบายส่วนความเขาเรียกอะไรดีความสวยงามเพให้10 เต็ม 10เลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย see you later.